สวัสดีครับวันนี้จะ พาท่านผู้ชม มา ดูวิธีการเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครกนะครับในห้องน้ำ แบบทำด้วยตนเองแบบง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนที่ท่านต้องมีก็คือไขควงนะครับไขควงตรงนี้ ไขควงตรงเนี้ยไอตัวเนี้ย ถ้าต้องเตรียมไว้นี่ คีมนะครับ คีม เอาไว้ขันน็อตไอตัวนี้คีมนกเขาเนี่ยนะครับก็ต้องมี แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ นี่แหละครับกุญแจคอม้านะครับเขาเรียกว่ากุญแจคอม้า คอม้าตัวเนี้ยนะครับ อันนี้สำคัญมากครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการที่จะ เอา ขัน นะครับขันตัวที่ยึดติดกับชักโครกด้านล่างสุดนะครับตัวใหญ่ๆที่เป็นรูที่เราเอาเชื่อมต่อกับ ชักโครกนะครับตัวนี้สำคัญมากถ้าเราไม่มีตัวนี้จบเฮเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็คือ มันจะขัน น็อตออกมาไม่ได้นะครับมันจะทำอะไรไม่ได้เลย วิธีการทำต่างๆนั้น เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมีไขควงมีคีมนกเขามี กุญแจคอม้าอย่างเงี้ยนะครับ ท่านต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับเตรียมไว้ก่อน
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ กุญแจคอม้าตัวนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม
โดยเฉพาะตัวนี้ ผมย้ำนะครับตัวนี้เนี่ย
ถ้าไม่มีกุญแจตัวนี้เนี่ย
สำคัญมากแต่ถ้าท่านผู้ชม
มันจะ ไปไข
ไม่มีกุญแจคอม้า
ที่ชักโครกด้านล่างไม่ได้นะครับเราต้องมีกุญแจตัวนี้
ก็หา กุญแจที่มันมีปากกว้างๆนะครับ
เขาเรียกว่ากุญแจคอม้านะครับ
มีปากกว้างๆ
ต้องมีนะครับต้องมีนะครับ
เพื่อที่จะให้มันล็อก
ต้องมี
ได้นะครับ
ไม่งั้นมันจะไขไม่ได้
ให้มันล็อกได้ ก็สามารถที่จะ
ตัวนี้สำคัญนะครับ
ใช้ได้นะครับดูวิธีการทำนะครับนี่คือชักโครกนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ มาดูท่อน้ำดี ท่อน้ำดีเนี่ยของผมเนี่ยมันเป็น อันเดิมมันเป็น5 หุนนะครับผมจะใช้ ต่อเข้าไปเนี่ย ไอตัวเนี่ยเราก็ต้องถอดออกมานะครับเป็น5 หุนเราก็ต้องเปลี่ยนสายน้ำดีเป็น4 หุนนะครับสายน้ำดีเดิมเป็น5 หุนเพราะถ้าเราไม่ เปลี่ยนสายน้ำดีจาก5 หุนเป็น4 หุนเนี่ยมันจะเชื่อมกับอุปกรณ์อันใหม่ไม่ได้นะครับอันเก่าอุปกรณ์อันเก่า มันเป็น5 หุนนะครับแล้วก็แกะออกมา แกะเอาหมุนแกะออกมานะครับอันนี้ผมปิดวาล์วแล้วครับวาล์วน้ำวาล์วอันนี้คืออุปกรณ์สายน้ำดี4 หุนนะครับมี4 หุนทั้ง4 หุนเลยนะครับ4 หุนนี่คือทั้งหัวทั้งท้าย นะครับทั้งหัวทั้งท้ายแล้วก็
ซีลใส่นี่บนซีลเนี่ย
หา
ใส่แล้วเนี่ย
ไอตัวที่มัน เอาไปใส่นะครับปะเกน
ใส่ เอาเข้ามา
นะครับ ไอตัวดำๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกประเกนใช่ไหมครับ
เข้าไป นี่
ทีนี้เราก็ ประกอบให้ดีแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับง่ายๆ
อันนี้เป็นห้องว่าสี่หุน
หมุนเข้าไป
ที่เอาออกนี่เป็นห้าหุน
หมุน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  หมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ยนี่ต่อจาก นี่ นะครับอันนี้เราก็เตรียมไว้ก่อนนะครับทีนี้เราก็จะมาถอดอุปกรณ์ใน ถังชักโครก การถอดก็จะต้องใช้ นะครับไขควง ตัวสีเขียวๆเมื่อกี้นะครับหมุน หมุนหมุนหมุน
น็อตที่ยึด
หมุนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไป หมุน ด้านล่าง ด้วยนะครับเพราะมันมีทั้งด้านล่างและด้านบนประกอบกันเราต้องไปหมุนด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะ หมุนไม่ออกมันจะขันไม่ออก หมุนด้านบนก่อน หมุนด้านบนแล้วก็ไปหมุนด้านล่างนะครับ อันนี้ เนี่ยแล้วก็ไปหมุนด้านล่างอีกทีหนึ่ง หมุนหมุนออกนะครับ หมุนไป พอเราหมุนออกเนี่ยน้ำมันก็จะ ไหลลงมานะครับไหลลงมาตามช่องให้มันไหลออกมาหมดทั้งหมดเลย แล้วก็หมุน หมุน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 ไปนะครับ หมุนไปเรียบร้อยเนี่ย ทั้งสองข้างนะครับมันจะมีสองด้านทั้งด้านอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นถอดอุปกรณ์ออกมานะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่านะครับอุปกรณ์ไอ้คอม้านี่สำคัญคือมันจะต้องใช้งัดตัวเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะต้องใช้หมุนตัวเนี้ย ฐานชักโครกตัวเนี้ย ต้องหมุนนะครับหมุนออกมานะครับต้องพยายามหมุน
ถ้ามีอุปกรณ์
เรียบร้อยนะครับ ผมหมุนมาแล้ว
ถ้ามีอุปกรณ์
แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันต้องใช้คีมนกเขาหมุน หมุนเรียบร้อยก็ไขออกมานะครับ ไขออกมาอันนี้มันเป็น5หุนผมจะอันของใหม่เป็น4หุนเมื่อหมุนออกมาเสร็จเราก็ถอดออกมานะครับนี่ถอดตัวนี้ออกมา ถอดออกมา น็อตมันเราก็เอาเก็บไว้ น็อตนี่บางทีมันอาจจะได้ใช้เราต้องเก็บไว้นะครับน็อตตัวนี้ไอตัว ชักไอตัวลูกลอย ทิ้งไปก็ได้แล้วทีนี้พอเสร็จตัว คอมาเราก็หมุนตัวนี้นะครับหลังจากเราใช้กุญแจคอมาแล้วเสร็จแล้วก็หมุนออกมาได้เลย ตัวเนี้ยนะครับนี่สำคัญเราต้องหากุญแจตัวใหญ่ๆมาหมุนแล้วก็ดึงออกมา
ขั้นตอน
ดึงออกมานะครับดึงออกมา ดึงออกมาของผม พอดึงออกมาเสร็จผมก็จะประกอบ นะครับเอาชุดใหม่เข้าไป ไอ้ตัวนี้ปกติมันมีลูกลอยนะครับตัวชุดใหม่นี่จะไม่มีลูกลอยละลูกลอยมันจะอยู่ในตัวเลยครับ มันจะทันสมัยขึ้น ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกลอยแล้วในสมัยใหม่นะครับเพราะมันเกะกะยังไงไม่รู้ เราต้องเอาทีนี้พอเรา ได้แล้วก็เราก็ประกอบ ดันลงไป ในรูนะครับเราก็ตั้งให้มันตรงๆหน่อยนะครับตั้งให้มันดีๆอย่าให้มันเกะกะ ทีนี้ เราก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยเราต้อง นะครับก่อนที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น หลังจากเราใส่เทปพันเกลียวเรียบร้อยแล้วเราก็หมุนนะครับหมุนอุปกรณ์ตรงนี้หมุน ที่สำคัญเทปพันเกลียวนะครับอย่าลืมนะครับ เราก็หมุนนะครับ ไอตัวนี้ไอตัว ชุดใหญ่เนี่ย ไอตัวนี้สำคัญนะครับเราก็ต้องหมุนออกมาหมุนออกมาก่อน
เนี่ยแน่นๆอย่างนี้ เอา
ออกมาทีละชิ้นนะครับจำไว้ด้วยนะครับว่าเราเอาไหนใส่ก่อนไหนใส่หลัง แล้ว เราจะใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันก่อนนะครับพันรอบๆนะครับพันรอบๆเทปพันเกลียวนี่สำคัญนะครับป้องกันน้ำรั่วนะครับเราจะใช้เทปพันเกลียวพันไปเรื่อยๆพันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันน้ำรั่วนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ พันไปเรื่อยๆ เอาตัวเนี้ย เทปพันเกลียวเนี่ยพันเข้าไปเรียบร้อยแล้วพันเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ พอหลังจากนั้นเราก็เอามา ประกอบนะครับประกอบเราก็จัดดีๆนะครับ เราประกอบดีให้ตัวตรงเนี้ยมันติดอยู่ ด้านเนี้ยนะครับ ด้านข้างนี้ให้มันติดผนังไว้ นะครับให้มันติดไว้ ติดด้านนี้ไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ต้องหมุนก็จัดระเบียบดีๆนะครับ จัดระเบียบดีๆเราก็ใช้ตัวนี้หมุนเข้าไปก่อน ต้องใช้ตัวรองก่อน แหวนรองเข้าไป ครับ ที่สำคัญคือต้องมีเทปพันเกลียวด้วยนะครับเทปพันเกลียวเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่าเราป้องกันไม่ให้น้ำมันซึมนะครับ เทปพันเกลียวเนี่ย แล้วก็หมุนหา จุดสมดุลของมันนะครับหมุนไปเรียบร้อยแล้วก็ใช้กุญแจคอม้าเนี่ยหมุนอีกทีหนึ่ง หมุนเข้าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกระชับให้มันแน่นๆให้มันแน่นๆนะครับหมุน อันนี้หมุนกระชับเข้าไปหมุนทวนเข็มนาฬิกามา เนี่ยถ้าเราเนี่ยเวลาเราเอาเข้าเราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาเวลาเราขันออกเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเข้าไป พอมันได้ที่แล้วเราก็โอเคละนะ มาเช็คดูนะครับ ถ้ามันยังไม่พอถ้ามันยังหลวมอยู่เราก็ต้องหมุนเข้าไปเรื่อยๆ หมุนเข้าไปอย่าแน่นเกินไปนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันแน่นเกินไปนี่มันจะทำให้ แตกได้นะครับ แตกเสียหายใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อมามันมีชุดเดียวแค่นี้นะครับ มันหายากนะครับอุปกรณ์เดี๋ยวต้องไปซื้อชุดใหม่นะพอเราได้ที่เราหมุนพอประมาณละ เราก็เอาตัวรองเข้าใส่นะครับ ตัวรองเพื่อที่จะวางชักโครกตัวนี้คือ ป้องกัน เหมือนกับว่าเรา ป้องกันในลักษณะของ ป้องกันได้ก็คือเนี่ยป้องกันไอ้ตัวรองวางไม่ให้มันกระแทกโดยตรงกับ โถ ชักโครกนะครับให้มันเป็นตัววาง ตัวซับตัววางเพื่อที่จะให้มัน ไม่เสียดสีกันมากนักนะครับ ป้องกันน้ำได้นะครับตรงนี้ทีนี้เราก็ใช้เทปพันเกลียว เทปพันเกลียว เทปพันเกลียวพันน็อตที่เราจะยึดด้วยนะครับเทปพันเกลียวเนี่ย ตัวนี้เทปพันเกลียวก็สำคัญนะครับ เทปพันเกลียวพัน พอประมาณแล้วนะครับ อันนี้เราพันเทปพันเกลียวเนี่ยประโยชน์ของมันคือมันไม่ให้น้ำมันซึม เราก็ ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไป ลงเข้าไปแล้วมันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างเราก็ใช้น็อตยึด เราจะต้อง ใช้สองมือนะครับ ใช้เทปพันเกลียว หลังจากนั้นเราก็จะใช้ อีกมือข้างหนึ่งจับด้านบนด้านในไว้ ด้านหนึ่งก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป ใช้สองมือจับด้านใน แล้วก็ด้านนอกหมุน หมุนหมุนหมุนพอได้ที่แล้วก็ขันน็อตมาเลย อันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าตรงนี้มันไม่แน่นมันก็จะรั่วได้นะครับ มันรั่วได้ดังนั้นตัวนี้ต้องให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ ให้มันแน่นๆหน่อย ตรงนี้ นะครับนี่เราก็เทสดูซิ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่สายตรงนี้ ตัวกดมันนี้นะครับตรงกดมันนี้ ถ้ามันหย่อนเกินไปเนี่ยนี่ลักษณะหย่อนเกินไปละนะครับมันจะ ทำงานไม่ได้ไม่ดีนะครับมันจะทำงานไม่ดีนั้นเราก็ต้องปรับหาสมดุลของมัน โดยถ้ามันยาวไปเราก็ต้อง เอาอีกข้อหนึ่งนะครับให้มัน ลดข้อลงมา ไม่ต้องไปตัดมันนะครับไม่ต้องไปตัดมัน ไอ้สายเนี่ยเราก็ถอดออกมาแล้ว เราต้องให้มันพอดีนะครับอย่าให้มันยาน เกินไปเมื่อกี้ใส่ยานเกินไปให้มันตึงๆหน่อยนะครับให้มันตึงๆหน่อย ตึงมากก็ไม่ดีอีกนะครับแต่ว่าดูเราดูเอาว่าให้มันตึงๆแล้วก็ใส่ ยัดเข้าไป นะครับเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตัด นี่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ต้องเทสดูโอเคไหม โอเคไหมครับเนี่ยเราจะเทสดูนะเราใส่สายตัวเนี้ย เราจะเอาเสียบใน ช่องตรงนี้ก็ได้หรือไม่เสียบก็ได้นะครับ ถ้าเสียบตรงนี้ มันเหมือนกับว่า เป็นน้ำในการที่จะไปหล่อเลี้ยงชักโครกนะครับแต่จริงๆแล้วคือผมในความคิดผมไม่จำเป็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบ สายน้ำดี สี่หุนนะครับอันนี้เป็นสี่หุนอันเดิมผมเป็น5หุนใช้ไม่ได้ อัน5หุนเราก็ต้องไปเปลี่ยนสายน้ำดีใหม่ ใช้ประเก็นเข้าไป ก็หมุน นะครับหมุนแน่นๆหมุนเข้าไป หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันได้ระดับนะครับหมุนไป มันอาจต้องใช้ถุงมือด้วยนะครับเพราะมันจะได้แน่น ถ้าลำพังมือเรานี่มันไม่ค่อยแน่นใช้ถุงมือหมุนเข้าไปนะครับ หมุนไป ถ้ามันปรับให้มันได้ระดับพอดีพอดีเนี่ยผมปรับ ได้พอดีละ จะเทสแล้วนะครับเอาเปิดวาล์ว ฟึบ เปิดวาล์วดูซิเป็นไงบ้าง เนี่ยน้ำมันก็จะค่อยๆไหลนะครับ เพราะมันใหม่มันเป็นชุดใหม่นะครับชุดใหม่นี้ไม่ต้องมีลูกลอยอยู่ในตัว มันก็น้ำมันก็ค่อยๆขึ้นนะครับน้ำมันค่อยๆขึ้น นี่น้ำขึ้นมาถึงระดับนี้นะครับ ไอตัว เนี้ย ผมรู้สึกว่ามันยังทำงานไม่ค่อยดีเพราะมันยานเกินไป ผมก็จะต้องปรับให้มันตึงอีกนิดนึงโดยที่ ปรับสายมันนะครับปรับสายมัน เนี่ยถ้ามันยานนะครับ มันจะทำงานไม่ค่อยดีดูนะครับเนี่ยตัวนี้สำคัญเคล็ดลับอยู่ที่ตัวนี้เหมือนกันนะครับถ้าตัวนี้ ยาน มันจะทำงานไม่ดีมันเวลากดน้ำมันก็จะกด ไม่ไหลโฟนะครับมันไม่ไหลลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะไหลนิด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 เนี่ยไม่ดี เราต้องปรับ พอเราปรับให้มันตึงๆนะครับปรับให้มันตึงๆตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญ น้ำจะไหลแรงหรือไม่แรงเนี่ย ส่วนตัวไหลลงชักโครกแรงหรือไม่แรงตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญ นั่นเราต้องปรับให้มันตึงๆหน่อยนะครับตัวนี้ ผมเน้นนะครับตรงนี้พยายามตึง พยายามให้มันตึงอันนี้มัน นะครับถ้าตรงนี้ไม่ตึงเนี่ยมันจะไม่มีประสิทธิภาพไอ้ตัวนี้นี่ นะครับตัวเนี้ยตัวที่ ไอ้ท่อเนี่ยเราจะใส่ใน ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันไปเลี้ยงท่อ ชักโครกนะครับ แต่ผมว่า ลองดูก็ได้ครับถ้ากรณีใส่เนี่ยเรากดลงไปปุ๊บ พอกดน้ำไปปุ๊บ เราไปดู ที่โถชักโครกกันนะครับน้ำมันจะอยู่ระดับไหน ใส่น้ำปุ๊บน้ำมันจะอยู่ขึ้นมาระดับเนี้ยนะครับคือมันเลี้ยง ตรงนี้ไว้ให้ตรงนี้มันมีน้ำเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราถอด อันนี้เรายังไม่ถอดอันนี้คือ เนี่ย อันนี้พอเราถอดปุ๊บลองถอดดูแล้วก็ลองกดดูสิ ลองกดดูว่า น้ำในโถชักโครกเนี่ย มันจะอยู่ระดับไหนกดลงไป พอกดไปปุ๊บ นะครับน้ำมันก็จะอยู่ระดับเนี้ย คือมันไม่เยอะขึ้นมา ถามว่าแล้ว มันจะทำให้กลิ่นเหม็นไหมผมว่า ก็ไม่ทำให้กลิ่นเหม็นอะไรนะเพราะว่ามันก็มีน้ำอยู่มันก็มีน้ำหล่อเลี้ยงเพียงแต่มันไม่เต็มแค่นั้นเองมันก็มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ดังนั้นผมก็จะถอดออกมันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะไปช่วยให้น้ำในถังเนี่ย เต็มเร็วมากขึ้นถ้าเราถอดออกนะครับ เนี่ยถ้าเราถอดออกปุ๊บน้ำนี้มันจะไปทำให้น้ำเต็มเร็วมากขึ้นแต่ถ้าเราเอาใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะเต็มช้าลงนะครับดังนั้นผมก็จะถอดออกนี้แหละนะครับถอดออกนี้แหละ อันนี้ก็ ขั้นตอนอะไรของมันก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่เทสว่าน้ำมันจะไหลโฟดีไหมอะไรยังไงแค่นั้นนะครับ ผมก็เทสดู นะครับเรียบร้อยน้ำซึมไหมดูซิซึมไหมไม่ซึมนะครับอ๋อ ไม่ซึมนะครับไม่มีน้ำซึมใดๆ โอเคไหมตรงนี้ก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำซึม เทสดูซินะแสดงว่าใช้ได้นะครับแสดงว่าใช้ได้แสดงว่าใช้ได้ เนี่ยครับคือขั้นตอนในการทำนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็มือใหม่หัดขับเหมือนกันหัดทำเหมือนกันเนี่ยน้ำก็ไม่ซึมนะครับดู ประสิทธิภาพก็ใช้ได้เหมือน มืออาชีพเลยนะครับนี่น้ำไม่หยดเลยนะครับ ไปทดลองทำดูได้นะครับตามขั้นตอนที่สำคัญในตัวเนี้ยนะครับเนี่ยให้มันตึงๆหน่อยถ้ามันตึงๆเนี่ยประสิทธิภาพในการน้ำที่มันจะไหลลงโถส้วมเนี่ยดีมากนะครับ ถ้ามันไม่ตึงเนี่ยเราก็ต้องปรับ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 อย่าให้มันหย่อนมันยานถ้ามันหย่อนยานเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ระบบมันจะมีปัญหาเวลากดแล้วมันจะไม่ดีนะครับ อันนี้นะผมกดโอเคแล้วนะครับปรับได้ระดับแล้วให้มันตึงพอประมาณแล้วนะครับให้มันตึงพอประมาณแล้ว นี่คือ สาธิตวิธีการเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครกในห้องน้ำนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ